ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตและก็ติดตามสถานการณ์ในชายแดนของไทยเราประจำวันที่ สามสิบ กันยายน ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ารายงานล่าสุดออกมาครับไทยของเราตอกหน้าแรงฮุนเซนหนึ่งกับหงายหลังทัพเรือจ่อทุบคาสิโนพร้อมกับปล่องชายแดนยังเดือดอย่างต่อเนื่องเพราะเขมรมีการหอบลูกหนีตายทะลักเข้าไทยเยอะมากๆโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากันก่อนที่เป็นบริเวณบ้านหนองจันบ้านหนองยาแก้วมีความเคลื่อนไหวของฝั่งทหารกัมพูชาที่ผิดสังเกตมากนะครับกำลังพลเนี่ยประจำจุดบริเวณเพิงพักหลังคาสีฟ้าเพิ่มขึ้นมากกว่าทุกวันจากเดิมเนี่ย สิบ ยี่สิบ นายครับแต่เช้าวันนี้กลับพบว่ามีทหารกัมพูชายืนตึงกำลังและก็สับเปลี่ยนเวรยามอยู่ราว สามสิบถึงสี่สิบ นายส่วนมวลชนของเขมรก็ยังไม่ได้มามากเท่าที่ควรนะครับแทบจะยังไม่มีเลยก็ส่วนใหญ่มีแต่ทหารของเขมรแล้วก็จากสื่อของเขมรครับมีการรายงานออกมาว่าฝั่งไทยเราเนี่ยได้มีการนำเจ้าหน้าที่เข้ามาใกล้หลักเขตแดน สี่สิบหก บริเวณสวนอ้อยแต่เขมรก็มีการอ้างเหมือนกันนะครับว่าถูกกำลังฝ่ายกัมพูชานั้นเข้ามาขัดขวางและก็ผลักดันออกไปทำให้ไม่สามารถทำการวัดที่ดินได้ส่วนอีกจุดหนึ่งครับเขมรก็มีการกล่าวอ้างออกมาอีกว่าฝั่งไทยเรานั้นพยายามที่จะเข้าไปยังหลักเขตแดน สี่สิบเจ็ด แต่ก็พบว่ามีกำลังแนวหน้าของกัมพูชาและก็มวลชนนั้นอาศัยอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวไทยของเราก็เลยถอนกำลังออกไปนะครับบรรยากาศก็เลยกลับเข้าสู่ความสงบแต่ว่ามวลชนเขมรก็ยังคงเตรียมพร้อมอันนี้เป็นสิ่งที่ทางฝากฝั่งเขมรมีการอัปเดตออกมาว่าไทยเราก็เหมือนจะขยับเข้าไปหลักหมุดหลักเขตแดนมากยิ่งขึ้นแต่ก็อย่างที่ผมบอกครับวันนี้มันมีสิ่งที่แปลกมากกว่าเดิมเพราะทหารเขมรนั้นมีการยืนสับเปลี่ยนเวรยามกันอยู่ราว สามสิบถึงสี่สิบ คนมากกว่าเดิมเนี่ยสองเท่าก็อาจจะคิดไปได้นะครับว่ามีการระดมมวลชนมีการระดมม็อบมาหรือเปล่ากับกำนันลีเพราะว่าถ้าเกิดคุณเอาทหารมามากมายขนาดนี้เนี่ยไม่มีความจำเป็นเลยแต่มันอาจจะเกี่ยวเนื่องกันกับกรณีที่เราเนี่ยปักหมุดปักป้ายให้เวลา สิบห้า วันครับถ้าเกิดยังไม่ย้ายของออกยังไม่รื้อของออกเราจะดำเนินคดีตามกฎหมายทันทีข้อหาบุกรุกแผ่นดินไทยเราเพราะฝั่งผู้ว่าเขมรครับจังหวัดบันเตยเมนเจยก็ได้มีการยื่นหนังสือประท้วงไปยังผู้ว่าสระแก้วนะครับเพื่อคัดค้านกรณีที่มีการปักป้ายประกาศกำลังทหารฝ่ายไทยเรานั้นได้นำเครื่องจักรรถบรรทุกดินทำการสร้างถนนและก็ปรับเกียร์ดินและก็วางเสาไฟฟ้ารวมถึงติดตั้งกล้องวงจรปิดครับทั้งบ้านหนองยาแก้วและก็บ้านหนองจาดซึ่งหนังสือของเขมรก็มีการชี้แจงออกมาครับว่าเป็นการคุกคามสิทธิของประชาชนกัมพูชาที่อยู่อาศัยและก็ทำการเกษตรในพื้นที่ดังกล่าวแต่เรื่องนี้เราก็มีการตอบสวนไปแล้วนะครับผู้ว่าสระแก้วเนี่ยก็ได้ส่งหนังสือถึงผู้ว่าบันเตยเมนเจยบอกว่าไม่รับพิจารณาข้อประท้วงและก็ให้ไปดำเนินการให้เสร็จสิ้นกับสิ่งที่เราเสนอไปก่อนหน้านี้โดย